หมอช้างทศพรศรีตุลาเผยสองราศีมีเรื่องให้เสียเงินช่วยคนรอบตัว ชนิดหลีกหนีไม่ได้ เลี่ยงก็ไม่พ้น บางทีช่วยเป็นสิบครั้งก็ไม่เคยจำ จำได้แต่ตอนที่ไม่ช่วยเพียงครั้งเดียว ในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงไปทั้งทางด้านที่ดี และเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ต้องระมัดระวัง ทางด้านหมอช้างทศพรศรีตุลาได้ออกมาเปิดเผยถึงดวงชะตาของสองราศี ดวงชะตาประธานมูลนิธิ มีเรื่องให้เสียเงินช่วยเหลือคน รอบตัวอยู่ตลอดเวลา ชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เลี่ยงก็ไม่พ้น บางทีช่วยเป็นสิบครั้งก็ไม่เคยจำ จำได้แต่ตอนที่เราไม่ช่วยเพียงแค่ครั้งเดียว สำหรับสองราศีนั้นประกอบไปด้วยชาวราศีมีนและชาวราศีพฤศจิก โดยทั้งสองราศีชะตาดวงประธานมูลนิธิเลยก็ว่าได้ มีเรื่องให้เสียเงินคอยช่วยเหลือคนรอบตัวอยู่ตลอด ชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกหนีไม่พ้น บางทีช่วยเป็นสิบครั้งก็ไม่เคยจำ จำได้แต่ตอนที่เราไม่ช่วยเพียงแค่ครั้งเดียว